สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ satanswer ในช่วง Talking Tech กับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
วันนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มานำเสนออีกเช่นเคยนะ
ใช่ครับ
ก็คือตัวนี้เลยฮะโน้ตบุ๊ก
ครับ
เอช พี รุ่น Pavilion X สามหกศูนย์
อืม
รุ่นนี้มีดียังไงนะ
ก็โดยตัวตัวโน้ตบุ๊กนะครับโดยปกติเราเราใช้ทั่วไป
ครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยต้องลองเอง
เออ
ถึงจะรู้ว่ามันมีข้อดียังไง
ถ้าอย่างนั้นลากันไปก่อนครับผมสวัสดี
อ่าเฮ้ยยัง <laughs> ก็
นะก็อธิบายสักนิดนึงเพื่อเกริ่นเกริ่นหมายถึงว่าช่วงต่อไปจะได้รู้ว่าอ๋อเราจะเจาะกันตรงนี้เอออ่าอ่าอ่า
อ๋อเหรอ อธิบายนะ <laughs> โอเคโอเคก็อยากจะบอกว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่น่าน่าใช้เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาพกแท็บเล็ต
ครับ ฮะ
ก็จะได้แค่แท็บเล็ต
ครับนะ
แต่อันนี้ได้ทั้งโน้ตบุ๊กและแท็บเล็ต
โอ
อ่าส้องอย่างเลย
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเขาฮิตที่จะรวมกันไว้ในตัวเดียวนะมันเหมือนชีวิตเราอยู่อยู่ในพวกนี้ไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ ครับ อืม ใช่ใช่
มันก็คล้ายๆกับกล้องมือถือพวกอะไรพอมันรวมกันปั๊บกลายเป็นสมาร์ทโฟน
อยู่ในโซเชียลอ่า ครับ ใช่ บางคนบอกว่าไอตัวโน้ตบุ๊ก
เช่นกัน ครับ
กับแท็บเล็ตพอรวมกันส่วนใหญ่จะดึงกลึกออกมาได้
เออ
ตัวนี้ดึงไม่ได้
ดึงไม่ได้
ทำไมถึงดึงไม่ได้ เขาก็มีเหตุผลของเขา
เอาละฮะคุณผู้ชมครับมีประเด็นที่จะต้องคุยกันซะแล้วครับและจับตาดูให้ดีถ้าท่านไหนกำลังอยากจะหาตัวใหม่
อ่า นะครับ ครับ อ่าใช่
หรือยังไม่เคยซื้ออยากจะได้จับจองไว้เป็นเจ้าของสักเครื่องหนึ่งเปิดใจฟัง เอช พี Pavilion X สามหกศูนย์ ให้ดีในช่วงหน้าเจอกันจ้ะคุณผู้ชมฮะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเราจะมาทำความรู้จัก เอช พี Pavilion X สามหกศูนย์ กัน
ครับผม
ซึ่งครั้งนี้จะง่ายนิดหนึ่งเพราะว่าเขามีแยกเป็นโหมดเลยนะ
ใช่ใช่
สี่โหมดหลักๆด้วยกันนะว่าไปครับ
ครับผมก็ความหมายของ สามหกศูนย์
ครับ
เราพอจะเดาออกเนาะว่ามันรอบด้าน
องศา
เออสามร้อยหกสิบ
ครับผม
องศา หมายความว่าตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้ใช้หลากหลาย
ครับ อืม
ทุกมุม
ครับ
หมายถึงว่าจะอยู่มุมไหนก็สามารถที่จะดูได้
ครับ
ก็คือในการใช้งานเนี่ยโดยโหมดแรกก่อน เรียกว่าโหมดการใช้งานทั่วไป
อืม ครับ
หรือโหมดการทำงานก็คือ
ฮะ
เราเราก็จะตั้งแบบนี้ก็คือเป็นแบบการใช้งานโน้ตบุ๊กเลย
อืม
อันนี้เราก็จะเห็นทั่วๆไปใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
อ่านี่โหมดแรกเนาะก็คืออ่าคนที่เคยใช้โน้ตบุ๊กอยู่แล้วก็คงจะไม่ต่างอะไรกับโน้ตบุ๊ก
ครับ ใช่
นะครับนี่โหมดแรก
นะฮะ
โหมดที่สองก็คือโหมดการนำเสนองาน หมายความว่าสมมุติว่าเราเอาโน้ตบุ๊กตัวนี้
ครับ
เพื่อไป present
เออ
พวก PowerPoint อะไรต่างๆ มันก็จะพับอย่างนี้ปลื้บเข้ามา
พระเอาไม่หักนะฮะ
ไม่หักครับ
อ๋อ
เขาดีไซน์มาแล้วว่าถ้าคุณจะไปเสนองานเนี่ยให้คุณทำอย่างนี้แล้ววางได้เลย
เออ เออผมเคยทำของผมอย่างนี้ดังกลึก
เป็นไง <laughs> มันไม่ได้ดีไซน์มา
ซ่อมเดือนครึ่งอ๋อเหรอครับอ๋ออันนี้คือเพื่อการนี้เลยเฮ้ยแล้วแล้วมันก็อันนี้ด้วยนะนะ
<laughs> อ่า ครับผม อันนี้อ่า
เขาเขาเหมือนตั้งหัวไว้อย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่แล้วเราเรา
มันกลับเองอัตโนมัติป่ะนะ
กลับเองอัตโนมัติแล้วก็ตั้วคีย์บอร์ดไม่ใช่มานั่งพิมพ์ตรงนี้นะ
โอ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะเห็นใช่ไหมฮะ
อ่าไม่เราเราเห็นว่าคีย์บอร์ดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่าไม่ใช่มานั่งพิมพ์ตรงนี้นะ
เราก็กด
ไม่ได้ไม่ได้เขาก็จะตัดเรื่องของการทำงานคีย์บอร์ดออกไปเลย
กลายเป็น
กลายเป็นแท็บเล็ต อ่านำเสนองานได้เลยก็คือตัวฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นขาตั้ง
คุณผู้ชมครับ ครับ
เห็นไหมครับว่าอันนี้ก็จะสะดวกแล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ touch screen
ครับ
อ่า touch screen ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะกด จิ้มตรงนี้ได้เลย
แท็บเล็ตทุกประการ
อ่า แท็บเล็ตเหมือนกันเลยนะครับอ่าเหมือนแท็บเล็ตเลย
นะฮะ โอ้โห
นะครับ
คุณผู้ชมครับดูดิฮะ
ครับผม
พอตั้งเป็นโน้ตบุ๊ก
อ่า
พับปั๊บกลายเป็น
นำเสนอ
แท็บเล็ตให้เราเลือก
ใช่ อ่าใช้งาน touch screen ได้เลยครับผมอ่านี่โหมดที่สองเนาะ
ทัชสกรีนได้เลย แม่ ครับโหมดที่สามนะ
อ่าทีนี้ โหมดที่สามก็คือในเรื่องของการอ่าเขาเรียกว่าเป็นโหมดของการบันเทิง
คุณผู้ชมจับตาดูดีๆนะฮะ Transformer กำลังจะเกิดแปลงร่างอีกทีครับผม
อ่าแปลงร่างอีกทีหนึ่งพราบขึ้นมาอย่างนี้อ่านี่ก็คือเวลาเราดูดูหนัง
วับ
ตัวนี้ก็จะกลายเป็นฐาน้
โอ
อ่า
ครับ
จะกลายเป็นฐานเพราะน้ำหนักตัวแบตตัวอะไรต่างๆก็จะถ่วงตรงนี้พอดีก็จะได้น้ำหนักอ่าแล้วมุมที่เราอยากดูอ่ามุมก้มมุมเงยเท่าไหร่
เออ ครับ
ตรงกับที่เราต้องการเลยก็คือความชัด
อ๋อเราเรายังไงก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
ผมปรับ
ยัง
ผมปรับอย่างนี้ผมผมอยากดูแบบนี้ครับนะ โอ้
เฮ้ยมันจะดูได้เหรอ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวข้างๆเขาลอกผมครับผม
อ๋อแอบดูก็ป้องไว้ดิ
ครับผม ความเป็นส่วนตัวต้องมีครับนะ
อ๋อเหรอ
โอ้ได้ครับได้ได้ได้แบบนี้ก็ได้
ก็ทำได้ทำได้อ่าแล้วแต่เราเลยเห็นไหมครับนี่เขาเรียกว่าโหมดความบันเทิงสำหรับคนที่ชอบดูหนัง
ครับ นี่ ครับ
ชอบดูคลิปดู YouTube ดูอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ร้ายมากครับ
ก็สามารถที่จะวางแบบนี้ได้เลยอ่าเห็นไหมครับ
นี่ นี่อ่านี่นี่นี่
แล้วภาพก็จะพลิกกลับมาให้เราดูตรงตำแหน่งพอดีเลยเห็นไหม่
ครับ อาปรับได้ตามใจชอบเลยเพื่อมันจะรีฟงรีเฟกอะไรอย่างนี้เนอะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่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 
โหมดที่สี่นะ
อ่าโหมดที่สี่ก็คือลงมาเลยพลับเข้าไปก
กลาย็เป็น
จะกลายเป็นแท็บเล็ต
เต็มตัวแล้วคราวนี้
นี่แท็บเล็ตซึ่งเวลาเราวางอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะพลิกเห็นไหม
ครับ
พลิกขึ้นมาตามที่เราเราต้องการเลย
ตอนนี้พลิกแล้วเนาะ
ก็พลิกแล้วก็เป็นแนวตรงกับแนวตั้งเห็นไหมครับเราจะอยู่โหมดไหนมันก็จะพลิกกลับเห็นไหม
เออ
อ่าได้ได้สามร้อยหกสิบองศาเลย อยู่มุมไหนปุ๊บ
ปั๊บ
เห็นไหม
หุยแล้วแล้วเขาพลิกเขาพลิกมี
จะมุมไหน
step ด้วยนะ
อ่าเขาจะมีปึ๊บ
ย่อนิดนึงแล้วก็นั่นนะ
อ่าใช่ใช่เห็นไหมนี่คือก็จะกลายเป็นแท็บเล็ตก็คือคนที่แบบอ่าชินกับการใช้แท็บเล็ตก็จะใช้งานแบบนี้ได้เลย
เออเท่เท่เท่ โอ
อ่าสะดวก้ไหมสะดวกไหม
อันนี้เป็นสี่โหมดหลักๆให้ได้จำกันง่ายๆเนอะนะเนาะ
ใช่ใช่ ครับผม
แต่ยังไม่ได้เข้าไปถึงเรื่องของ body
อ่าใช่ใช่
แหมรูปโฉมนมพันนี่คงจะต้องดูกันเลยแหละครับว่า
ครับผม
เลอค่าสักขนาดไหนนะครับสัดส่วนของเขานี่นะฮะ
ครับ ครับ
ความเริ่มจากความหนักเลยดีกว่านะ
ครับ
อันเนี้ย
ก็ประมาณอ่ากิโลนิดๆอ่าน้ำหนัก
หนักไหม อุ้ยไกลเหมือนกันนะ
กิโลนิดๆอ่า
วิ่งเหนื่อยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่วิ่ง
กิโลเออกิโลกรัมกรัมใช่ไหมฮะเออครับผม
น้ำหนักน้ำหนักอ่ากิโลกรัมกิโลกรัม อ่ากิโลนิดๆครับผม
ไม่หนักเท่าไหร่ฮะ นะฮะแล้วมันมีอะไรตรงอื่นบ้างครับเห็นรูเห็นอะไรนี่เยอะแยะไปหมดนะ
อ่าก็ในในส่วนของอ่ารอบๆด้านนะครับก็จะมีเขาเขาเขามี
จ้ะ
ยู เอส บี ให้ทั้งหมดถึง สาม อัน
ยู เอสบี
สามสาม รู
ครับ
ปกติเนี่ยโน้ตบุ๊กปัจจุบันนะครับ เริ่มตัด ยู เอส บี ออก
ทำไมอะนะ
ก็จะเหลือแค่ หนึ่ง ยู เอส บี หรือ สอง ยู เอส บี
ทำไม
เพื่อที่จะไปใช้แบบพวก hub พวก ยู เอส บี hub มาสวมแทนเขาถือว่ามีมี option เสริมเนี่ยสามารถซื้อหาข้างนอกได้
เข้าใจแล้วพวก hub นี่ก็คือไอ้ที่ที่ต่อออกไปอันเดียวแล้วเขามี สี่ห้า port เลย
อ่าใช่ใช่ใช่เพื่อไปใช้แบบนั้นแต่แต่ตัวตัวนี้กลับกลับคิดอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ครับ
คิดว่าให้มาเลยก็คือ สาม ยู เอส บี ซึ่งซึ่งสำหรับคนที่แบบไม่ต้องการพกอะไรเยอะแยะเนาะก็ถือว่าสะดวก
อ๋อเออเออไม่ต้องมี accessory เพิ่ม
อ่าก็จะมียู เอส ใช่ U- ยู เอส บี นี่จะมีอยู่ สอง แบบให้
ครับ
สอง รูนี้ก็คือจะเป็นแบบ ยู เอส บี สาม
ยู เอส บีสาม
ยู เอส บีสาม แต่เราจะสังเกตดูนะว่าเขาไม่ได้ทำสีฟ้ามา ปกติ ยูเอส
เออ
บี สาม มาตรฐานคือจะเป็นสีฟ้า
ครับ
นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็แปลกเหมือนกันที่ เอช พี กลับใช้สีดำนะครับแต่ดูในสเปคแล้วก็คือ
ฮะ
ยู เอส บี สาม ซึ่ง
โอ
สามารถใช้ได้ถึง
้
สอง พอร์ต หมายความว่าเวลาเรามีฮาร์ดดิสก์รุ่นใหม่ๆนะครับ
ครับนะ
ฮาร์ดดิสก์ external เนี่ย
เออ
เวลาเราเราเราซื้อมาจะเป็น ยู เอส บี สาม หมดแล้วตอนนี้
เอาเหรอ
เวลามาเสียบเนี่ยถ่ายโอนข้อมูลจะไว
อ๋อไอ้คำว่าสามนี่คือไวกว่าแสดงว่ามันมีหนึ่งมีสองมา
ไวกว่า ใช่ฉะนั้นเนี่ย
อ๋อตอนนี้ไวสุดเท่าไหร่อ่ะนะยู
ก็เป็นยู เอส บีสาม
เอส บี นี่สุดแล้วเนี่ย
สุดแล้ว
โอ้เออเพิ่งรู้
นะครับฉะนั้นเนี่ยคือก็คือ ยู เอส บี เนี่ยมันมีอ่า ยู เอส บี สามเนี่ยถึง สอง รู ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้อุปกรณ์รุ่นใหม่ๆ
จ้ะ
ก็เสียบฝั่งนี้
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นยู
เป็น
เอส บี หนึ่ง รูเป็น ยู เอส บี สอง ก็คือสำหรับรุ่นเก่าหมายความว่าเวลาเรามีอุปกรณ์เดิมๆ
อืม ครับ
อุปกรณ์เก่าๆเนี่ยอาจจะไม่รองรับกับ
ฮะ
ยู เอส บี สาม เราก็ใช้ สอง
เอาเหรอ
อ่าใช้ได้เลยครับผม ฉะนั้นครอบคลุม
ถึงถึงถึงแม้เสียบเข้ากันได้แต่ถ้ามันไม่รองรับ
ก็มันมันจะไม่สมบูรณ์
อ๋อ
อ่าไม่สมบูรณ์ ซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เราเก่ามากเราอาจจะมีรุ่นแฟลชไดรฟ์รุ่นเก่าแบบโบราณเลย
เออ อ๋อ
มาถึงเสียบเข้าไปก็ ฝั่งสองนี่ก็จะรองรับ ฉะนั้นมันจะก็จะครบสำหรับคนที่ทั้งเก่าทั้งใหม่
แฟลชไดรฟ์ผมนี่มี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เค ครับนะ
ร้อย
อันนี้อันอันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
อันนี้อันนี้อันนี้กึกครับ
ครับผม
เก่ากึกครับ
อันนี้ก็ต้องมาเข้าสองใช่ไหมครับ
อ่าใช่ก็มาเข้าฝั่งนี้ถึงจะเหมาะกว่าเนาะ
โอ้ผมก็นึกว่าผมเยอะแล้วนะครับ เป็นร้อยเลยนะครับ
เออนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของ
ครับ
เอช ดี เอ็ม ไอ
เอ๊ะโอ้โห
อ่าตัวนี้สำหรับโหมดความบันเทิงที่สมมุติว่าเราจะดูหนังฟังเพลงหรืออะไรก็ตามนะครับ
นี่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  อ่า
เราดู music เราก็เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ออกทีวี ออกจอมอนิเตอร์เนี่ยก็สามารถที่จะดูภาพเป็นแบบ เอช ดี ได้เลย
ไอ้ตัวนี้มันเป็นเหมือน
นะครับ
output
อ่า output
โอ
output ก็คือ้ไปเข้าจอโทรทัศน์
ครับ
จอใหญ่ๆอ่าอยากจะเล่นเกมแล้วก็ขึ้นจออย่างเงี้ยก็ทำได้
เออเออเออ ฮะ แต่ถ้าไม่ต้องการใช้สายนะครับ
ครับ
โอไฟครับนะฮะ
โอเค
ปึ๊บ
ใช่สไลด์ขึ้นไป ได้เลยเออนะครับ
พี เอส ไอ AirPlay นะฮะเอาสักนิดหนึ่งนะครับผมครับผม
นิดหนึ่งนะ โอเค อีกรูหนึ่งอีกรูหนึ่งอ่าก็คือก็คงจะเป็น
ครับ
standard ไปแล้วเนาะก็เป็นพวกอ่า
ครับ
memory card ต่างๆนะครับเป็นอ่า
เอ
เอส ดี card พวกอ่าที่เป็นอ่าอุปกรณ์สำหรับเวลาเราถ่ายภาพ
ครับ ครับ
แล้วเราภาพเนี่ยต้องการที่จะ save เข้าไปในนี้
ครับ
ก็สามารถที่เอา เอส ดี card มาเสียบปุ๊บก็ใช้ได้ใช้งานได้เลย
นะฮะ
อ่านี่ก็
ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยนะครับอ่ามาดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
ครับ เอาละฮะ เออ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 
เมื่ออตอนที่ผมได้มานะ
อ่า
หาปุ่ม power ตั้งนาน อยู่นี่
ธรรมดาแล้วเนี่ยของของถ้าเป็นโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยจะอยู่ประมาณแถวแถวนี้
อ่าโน้ตบุ๊กนี่ แถวแถวนี้อ่านี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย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 อยู่ในแป้นๆนี่แหละ
อ่าใช่ ผมก็เคาะอยู่ตั้งนานมันไม่ตื่น
นั่นน่ะสิฮะ
นึกว่าเป็นอะไร ที่ไหนได้นี่มาอยู่นี่
อ๋อ เออ
นี่ power
นั่งกันอยู่ครึ่งวันหาตุ่มเปิดไม่เจอครับผม
ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้น
เออ
ก็พอหาอยู่รอบๆเหมือนกันว่าเอ๊ะไปอยู่ตรงไหนเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับข้าง
อ่า นาว่าทำไมเขาย้ายมา
ๆ ผมว่ามันเรื่องของการโหมดของแท็บเล็ตมากกว่า คือปกติโน้ตบุ๊กเนี่ยเราจะสังเกตดูโน้ตบุ๊กจะมี
อืม
power อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับ พอเขาอยากให้มันเป็นแท็บเล็ตเนี่ยเขาก็เลยย้าย
เออ อันนี้เหมือนแท็บเล็ตเลยนะ
อ่าจะเหมือนแท็บเล็ต
อยู่ขอบขอบ
ใช่จะอยู่ขอบขอบบนบ้างข้างบ้างอะไรก็แล้วแต่
เออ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  ครับ
รวมถึง volume ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ นี่
เออ
นี่มี volume เร่งลดเสียงได้ด้วย
ครับ
นั่นหมายความว่าจะคล้ายๆกับแท็บเล็ตมากเลย
มันแทบจะกลืนกันแล้วนะสองสปีชีส์นี่นะเป็นการข้ามสายพันธุ์กันมาที่น่าสนใจมากฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ครับผม อ่าอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของหูฟังปกติเนี่ยเราจะมีหูฟังกับรูไมค์เนี่ยถ้าคนที่ใช้ใช้หูฟังเนี่ย
หูฟังกับลุงใหม่ อืม
ที่มีไมค์ด้วยนะครับ
ฮะ
ก็จะได้สายมาเป็นสองแจ็คแจ็คหนึ่งก็คือสีเขียว
เออ
ก็คือเป็นหูฟัง
ครับ
อีกแจ็คหนึ่งเป็นสีชมพูก็คือเป็นไมค์แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาดีไซน์มาเป็นไมค์ด้วยหูฟังด้วยในรูเดียวเลย
เออ เออ two in one
ใช่แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการรวมแล้วคือ
ครับ
ถ้าเราไปหาซื้ออตัวหูฟังนะครับ
ครับ
ตามร้านคอมพิวเตอร์เนี่ย
ฮะ
เราจะสังเกตดูว่าตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่สองแบบแล้ว
อืม
หูฟังเมื่อก่อนจะแยกมีมีแบบเดียวเลย คือแยกเป็นสองเส้นแต่ปัจจุบันเนี่ยมีแบบเส้นเดียวเพิ่มขึ้นมา
ใช่ ฮะ
หมายความว่ารู แจ็คตัวนี้เสียบเข้าไปจะมีทั้งไมค์ทั้งหูฟัง
นึกภาพสมาร์ทโฟนนะครับ
เออประมาณนั้น
เวลาที่เราเสียบหูฟังเข้าไป
เวลาเราจะฟังแล้วเราจะคุยไอตัวที่เป็นอะไรนะโทรศัพท์ด้วยใช่ไหมครับก็จะมีไมค์อยู่ในตัวนี่ก็รองรับเหมือนกับสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตเลย
โทรศัพท์ อืมใช่ ครับผม
ก็จะคล้ายๆกันนะครับ
เอาละครับนะในเรื่องของวิธีการใช้งานในฟังก์ชันอื่น
ครับผม
ๆ ที่ควรจะรู้อีกนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็ในส่วนของผมคิดว่าเรื่องของตัวสเปคสเปคการการการใช้งานคือ
สเปค โอ้ เพราะว่ามันมีทั้งสี่โหมดนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ รู้ไว้ครับ รู้ไว้ครับ
ก็ตัวนี้เนี่ยในในส่วนของความ เขาเรียกว่าความไว
ความไว
ความไวของ ซี พี ยู เนี่ยมีมีให้เลือกนะครับมี
ครับ ครับ
มีอยู่ประมาณสักสี่รุ่นตอนนี้นะครับในในในหน้าตาแบบนี้นะ
ครับ
หน้าตาเหมือนกันแล้วก็มีจอจอให้เลือกอยู่สองแบบ คือจอแบบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
จอให้เลือกสองแบบ
นิ้วกับ สิบสาม นิ้ว
มันเลือกยังไงนะ
ก็ซื้อซื้อซื้ออ่า
สอง อ๋อหมายถึงว่ามีมีมีสองรุ่น
อ่ามีสองรุ่น
อ๋อ นึกว่ามันเปลี่ยนฟังก์ชันอะไรในนี้ได้
ก็ ไม่ใช่ มันจะย่อจอยังไงเรา
เออมาอ่ะเผื่อขอบนี่นะ
เออ อ๋อเหรอ
และพอกดอันนั้นก็เต็มขอบนี่เลยนะครับ
อ๋อเหรอเออเนาะเอออันนี้ไอเดียใหม่นะเนี่ย
เออ อ้าวครับผม
อยากได้สิบเอ็ดนิ้วก็ดูเล็กหน่อย
อ่าอะไรอย่างนั้น
เอ อ แต่จอเท่าเดิม
จอเท่าเดิมเต็มขอบ
โอ้ เออคิดได้เนาะ
เอาคิดได้สิครับนะ ผมอยู่นะบ่อย
เหรอ
พอ Talking Tech อะนะเออเราก็ต้องคิดเพื่อเขาด้วยฝากเอชพี
เออเออเออ ก็คือมีสอง
นะครับ
มีสองรุ่นให้เลือก
ครับ
ขนาดจอสิบสามนิ้วตัวตัวนี้คือสิบสามนิ้ว
ฮะ ตัวนี้ สิบสาม นิ้ว อันนี้ใหญ่สุดละ
อ่า ใช่ถ้าเป็นสิบเอ็ดนิ้วก็จะเล็กลงมาก็ก็ก็ให้เลือกสองรุ่น
ครับผม นะฮะ
อ่าส่วน ซี พี ยู มันมีมันมีหลายหลายขนาดคือ
เออ
เอามีอยู่มีอยู่สี่ สี่รุ่นเอาเป็นว่าท่านไปเลือกแล้วกันมันจะมีความเร็วขึ้นไปตั้งแต่
สี่รุ่นเลยนะ สูงสุดเท่าไหร่นะ
ก็เป็น Core ไอ ห้า
Core ไอ ห้า
อ่ามี
ต่ำสุด
ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่า Pentium M อ่า Pentium M ก็คือใช้กับอ่าโน้ตบุ๊กที่เป็นแบบอ่าเน็ตบุ๊ก
Pentium M ครับ
ที่เล็กๆอย่างเงี้ยไม่ต้องการความไวมากใช้งานทั่วไปแต่ใครที่ต้องการเรื่องของเกมเรื่องของภาพดูวิดีโอดูอะไรเยอะๆเนี่ยก็แนะนำให้เป็น
อืม ครับ
Core ไอ สาม ขึ้นไป
โอ
จะเหมาะก้ว่านะครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าความต่างแบบนี้ผลที่เห็นเห็นชัดๆ ก็คือน่าจะเรื่องราคา
ใช่ใช่ใช่
นะครับผม คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าฮะ
ครับ
เรามากระชับเข้ามาอีกสักนิดหนึ่งข้อดีและข้อจำกัด
ครับผม
ที่น่าจะต้องมีอยู่ทุกยี่ห้อนี้นะครับว่าจะมีอะไรบ้าง
ครับ
คุ้มค่าแก่การเลือกใช้หรือไม่ช่วงหน้าจ้ะ คุณผู้ชมฮะก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรสุดท้ายต้องมีข้อสรุปนะ
ใช่
และตอนนี้เราจะสรุปง่ายๆออกมาเลยครับว่าข้อดีและข้อควรระวัง
ครับผม
เกี่ยวกับ HP Pavilion สามหก เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ตัวนี้
อ่าใช่
มีอะไรบ้าง
ครับผม
เริ่มเลยนะจากข้อดี
ครับผมข้อดีนะข้อดีก็คือเวลาเรา
จ้ะ
ซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ยเราต้องการความสะดวกเพราะว่าใช้ในการพกพา
ครับ ใช่
ตัวนี้ได้เลยเพราะว่าตัวมันมีความบาง
ครับ
ค่อนข้างเยอะเลยนะถือว่าบางมากแล้วก็
ฮะ ฮะ
น้ำหนักก็ถือว่าพอเหมาะพอสมนะเพราะว่าเขาต้องแบกพวกแบตพวกอะไรต่างๆเข้าไป
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ย ความบางรวมถึง ความนานในการใช้แบตเตอรี่
เท่าไหร่อะนะ
อึดก็คือตัวนี้เนี่ยชาร์จหนึ่งครั้งได้เก้าชั่วโมง
ตัวนี้ เก้าชั่วโมง
ซึ่งสมมุติว่าคนที่ใช้โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่จะพกพาไปข้างนอกเนี่ย
ครับ
หนึ่งวันเนี่ยท่านไม่ต้องเอาที่ชาร์จไปเลย
อืมอืม
ก็คือกลับมาก็ชาร์จทีเดียวก็เหมือนมือถือ
ไปหาชาร์จเอาที่นู่น
ไม่ใช่ <laughs> ก็ไม่ต้องเอาไป
ครับ ไม่ต้องเอาไปเลย
อ่าเพราะว่ามันชาร์จกับใครไม่ได้เขามีเฉพาะฉะนั้นเนี่ยตัวชาร์จเนี่ยผมคิดว่าถ้าเช้ามาเราชาร์จไว้เต็มเนี่ย
ครับผม ครับ
ทั้งวันเนี่ยสามารถใช้งานได้โดยโดยโดยที่ไม่ต้องชาร์จละ
อื
อ่านี่คือความที่แบตเขาเนี่ยก็ถือว่าจริงๆมันขึ้นอยู่เทคโนโลยีด้วยนะคือปัจจุบันเนี่ย
ม เออ
ซี พี ยู กินไฟน้อยลง
โอ
ก็คือ
้
โน้ตบุ๊กก็จะเห็นว่าพวกแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กก็ตาม
ครับนะ
ก็จะก็จะมีการใช้งานของแบตเนี่ยยาวนานขึ้นทุกที
เออใช่ใช่เพราะว่าจริงๆพวกพวกแท็บเล็ตนี้มันจะนานกว่าพวกสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว
นะครับขึ้นเรื่อยๆเนาะอืม ใช่ใช่
ด้วยด้วยด้วยตัวของเขาด้วยอะไรเนี่ยนะที่มันกว้างกว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่ามากขึ้นกว่ารุ่นเดิมๆเยอะไหมนะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม ก็รุ่นโอ้ยถ้าเป็น Core ไอ ห้า นะแล้วใช้งานแบบแบบอย่างนี้นะ
เออ เออ
ผมคิดว่าอ่าอย่างมากก็ สามถึงสี่ ชั่วโมง
เหรอ
อ่าตอนนี้ได้ เก้า ชั่วโมงก็ถือว่าเยอะขึ้นนะเยอะขึ้นมากนะครับ
ครับ อืมอืมอืมนะฮะ
ครับผม อ่า
ต่อเลยนะ
ครับผมข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของอ่าตัวเครื่องเนี่ยก็คือรองรับถ้าเป็นเราเราใช้เราใช้ Core ไอ ห้า นะ
ครับ
เราสามารถทำกราฟิกเนี่ยได้ได้โดยเป็น Photoshop หรือพวก Illustrator อะไรพวกนี้ที่เป็นโปรแกรมกราฟิกเนี่ย
เน้นภาพนิ่ง
อ่าทั่วไปเนี่ยก็คือใช้งานได้แล้ว ก็เพียงพอสำหรับไป
อ๋อ
present เพราะเขาถึงมีโหมด present ไงครับเพราะว่าเราสามารถที่จะไปใช้งานของเราเนี่ยไป
ฮะ
present ให้กับลูกค้าได้เลย
โอ
เมื่อก่อน้เนี่ยสังเกตดูนักออกแบบเนี่ยส่วนใหญ่จะมี
ฮะ
คอมพิวเตอร์เก่าๆแล้วตัวใหญ่ๆหนักๆอ่าใช่ <laughs> ไม่
โอ้ใช่ใช่ เขาเรียกอะไรนะแล็ปท็อปเลยปะ ถึงขั้นนั้นเลยปะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
อ๋อเลย
<laughs> แต่ก็ถือว่าใหญ่มากเนาะเออเดี๋ยวนี้ก็ก็ถือว่าขนาดนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับไป present งานทั่วๆไปครับผม
ใหญ่อะใหญ่ เออ อ๋ออ่ะแล้วอย่างผมเนี่ยไม่ใช่นักกราฟิกอะแต่ผมเกี่ยวกับพวก
ครับ อ่าอ่า
present พวกพวกอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ระบบปฏิบัติการอะไรอย่างนี้มันมีโปรแกรม
โอ้ยมัน ก็คือ ครับผมเขาให้เป็น Windows สิบ มาเป็น
Windows สิบ
Windows สิบ Home Home คือใช้ตามบ้านแต่แต่ฟังก์ชันโดยทั่วไปใช้งานได้ได้ครบอยู่แล้ว
ครับ โอ
นะครับก็มี
้
Word Excel PowerPoint คือพร้อมใช้งาน Office ด้วยรวมถึงในส่วนของอตัว Windows เองก็
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยการทำงานก็คือ Support เรื่องของอพวกมัลติมีเดียได้มากขึ้น
โอ
อ่านะครับ
้ Word
Excel PowerPoint ตัวนี้ให้มาเลย
Excel PowerPoint X Excel ผมไม่ได้ใช้เอาออกได้ไหม
เอาออกก็
ถ้าถ้าผมถามเขา นะว่าได้ไหม
อ๋อถามเขาใช่ไหม
ใช่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เพราะเขาบิวมาให้เออ
อ๋อแล้วผมผมให้เอาออกได้ป่ะเหมือนเหมือนเหมือนกับอยากให้ตามใจลูกค้า
อ๋อ เอากันแล้วแต่
ครับผม
เออไปเอาออกเองแล้วกัน <laughs> คือคือเขาไม่ทำให้อ่ะเออ
แล้วก็มาเป็นชุดนะฮะไม่ใช้ก็ปล่อยไว้
เออเออ แล้วจะไปถอดทำไมอ้าวถ้าว่าอ้าวถ้ามีรถคันหนึ่ง
เอาก็ผมไม่ได้ใช้ครับผม ครับ
ไม่เอาล้ออะไรได้ไหม
ก็ได้นี่ครับเพราะผมผมไม่ได้ใช้
<laughs> ก็ได้ เออแต่เขาให้มาใช่ไหม
ใช่
เออก็เอาไปเถอะ
เอออันนี้มีประเด็นครับผม
เออนั่นแหละ ประมาณนั้น
ครับผม
<laughs> นะครับ
อ่ะมีอีกไหมนะข้อดี
อ่าก็ในในส่วนของการใช้งานนะผมว่าผมว่าเท่าที่เล่นดูเนี่ยถือถือว่าไวมากถือว่าไวมากในเรื่องการทำงานในเรื่องของผมว่าความเสถียรมันอยู่ที่
ครับ เออ ครับ
Windows ด้วยแหละ
โอ
เขา Windows ดีขึ้นเดี๋ยวนี้กินทรัพยากรน้อยลงแล้วก็การใช้งานถือว่าลื่นไหลมากแหละ
้ เออใช่ ครับ ฮะ
อ่าครับผม อ่า
อ๋อก็คงจะต้องเป็นประสบการณ์ตรงแล้วล่ะ
อ่าใช่ใช่
ที่คุณจะได้สัมผัสเองเมื่อได้ใช้มันนะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วนะฮะข้อดีของสินค้าชนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะกว่าจะออกมาสู่ท้องตลาดให้พวกเราได้เนี่ยโอ้โหคิดกันมาหัวแทบแตกนะ
ครับผม ครับ อืม ครับ ใช่ ใช่ใช่
และมันซ่อนอยู่ในนี้มากมายเลยทีเดียวแต่นี่ก็เป็นข้อดีที่ควรจดจำซึ่งข้อดีก็จะมีข้อจำกัดหรือข้อควรระวังอยู่
ใช่ใช่ ครับผม
สำหรับ Pavilion X สามหกศูนย์ ตัวนี้นะมีข้ออะไรที่ควรระวังบ้างครับ
ครับ ก็อันแรกเลยนะที่
ชัดๆเลยนะ
ที่ชัดๆเลยคือ
อันนี้มติเอกฉันท์เลยนะฮะ
เว <laughs> เวลาเราพับอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะคว่ำลงเห็นไหมฮะ
ใช่
มันจะคว่ำลงอย่างนี้กับพื้นปั๊บ
ปั๊บหน้าสัมผัสเลย
ฉะนั้นเนี่ยการที่คือถามว่าเขามีเขามีตัว soft ไหมก็คือมีนี่ไงตัวยางเล็กๆเนี่ยที่เป็นปุ่มต่างๆนะครับ
มีไหม เอาเหรอฮะ
เขานี่นี่นี่เขามีไว้ให้เห็นไหมครับ
คือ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 อันนี้คือ
ไม่
กันตัวนี้แล้วไม่ได้มีอะไรปูอีกชั้นหนึ่งใช่ป่ะอ๋ออ๋อ
กันอยู่แล้ว ไม่มีไม่มีฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเราวางเนี่ยมันไม่ได้ถ้าเป็นพื้นเรียบแบบนี้
ก็โอเค
ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขามียางรองไว้ให้เรียบร้อยอย่างนี้
ครับ อ๋อ
ท่านสามารถที่จะเลื่อนอย่างเงี้ยก็ไม่โดนนะครับอ่าไม่ไม่โดนกับคีย์บอร์ดนะครับ
เออเออใช่ เออเออเออ
ฉะนั้นคีย์บอร์ดก็จะไม่ไม่โดนอ่าถลอกไม่สึกหรอ
ไม่สึกเออเออ
แต่ในกรณีที่บางคนไปวางมันไม่ใช่พื้นแบบนี้เช่นเวลาเราไปในในพวกอ่า
เออ
coffee cafe
ครับ
มันก็จะมีแบบ ติดๆหน่อยก็จะเป็นไม้
เออเออเออ
พอเป็นไม้เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยถ้าไปวางโครมก็ไปอย่างงี้พลึบ
โอ้โห ปาบ
ไม้นี่มันไม่เรียบอยู่แล้วใช่ป่ะอ่าท่อนไม้มันก็จะกรุกกรักกรุกกรักเราก็ไปวางปลึบเนี่ยผมว่าเป็นรอยแน่นอน
ครับ เออ โอ
อ่าอันนี้คือข้อเสียที่เห็นชัดเจนเลยนะ
้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไอ้ที่ที่เราไปวางเนี่ยอาจจะมีน้ำมีอะไรนี่เนาะ
อ่าใช่ใช่เข้าคีย์บ็อร์ดนี่ผมว่าโอกาสพังก็มีเนาะอ่าก็ระวังนิดนึง
ก ครับผมและถ้าถ้าสมมติสมมุติไปวางนะ
ครับผม
เราใช้อยู่โหมดแท็บเล็ตอันนี้ถามเป็นความรู้ผมสงสัย
ครับครับ ครับ
เกิดว่ามันมีอะไรมาอะไรเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับคีย์บอร์ดเนี่ย
กระแทก อ่าฮะ
มันจะสั่งงานที่หน้าจอไหมนะ
ไม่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 เขาเขาจะเขาจะปิดปิดการทำงานพอพลิกอ่าอัตโนมัติเลย
อ๋อเหรออัตโนมัติเลย โอ้
เขาคิดมาแล้วเขาคิดมาแล้วพอพลิกพอพลิกปั๊บเนี่ยก็จะตัดเรื่องของฟังก์ชันคีย์บอร์ดเลยฉะนั้นเราก็ใช้การ touch screen ตรงนี้อย่างเดียวเลย
เออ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  ครับ เออ ไอ้ปุ่มไม่มีผลแล้วถ้าพลิกมาเป็นฟังก์ชันนี้โอเค
นะครับ ไม่มีผลแล้วไม่มีผลแล้วแต่ผมว่าวิธีแก้นะที่เขาที่
เออ เออเออเออ
เอช พี เขาก็คิดมาเหมือนกันว่า
ครับ
ในเมื่อไอ้ตัวเนี้ยตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันมันโดนมันมันมันจะโดนถลอกก็อาจจะใช้โหมดนี้ก็คือวางทั่วๆไป อ่าแบบนี้ก็จะก็จะไม่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะข้างล่างเห็นไหม
อ๋อ ครับ
ก็จะเรียบๆแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยการที่โน้ตบุ๊กเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขาวางแบบนี้เนี่ยก็จะก็จะเป็นรอยด้านล่างนิดหน่อยอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เราเราก็วางแบบนี้แทนแล้วกันในกรณีที่ไม่ไม่ไม่อยากให้คีย์บอร์ดมีการสึกหรอนะครับ
ครับ ครับ อืมอืมอืม อ้าวสมมุติว่าถ้าอันนี้ไม่ได้พลิกไปนะ
อ่าฮะ
โหมดแท็บเล็ตจะทำงานได้เหรอครับ
ทำงานทำงานนี่ไงก็คือสามารถทำงานได้
แต่อันนี้เราต้องเลือกเองปะ
ไม่ต้องไม่ต้องคือ touch screen ทำงานตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยโหมดของการที่จะเป็นแท็บเล็ตเนี่ยมันทำงานได้ตลอดเวลาเลย
อ๋อ โอเค
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับคีย์บอร์ดทั้งสิ้น
เอาละฮะ
อ่านะครับ
ข้อควรระวังต่อไปนะข้อจำกัดของเขา
ครับผมในในส่วนของตัวนี้เนี่ยเนื่องจากอาพอเป็นแท็บเล็ตเนี่ยเราจะนึกถึงว่าต้องใส่ซิมการ์ดได้
เอาแน่นอนฮะต่อสามจง
อ่าใช่
สามจี บางทีโทรได้ด้วย
อ่าใช่ทีนี้ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ทำมาเผื่อ
เอ้า
ฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้ใช้ซิมไม่ได้
เหรอฮะ อ๋อ
อ่ากรณีที่คนแต่แต่ก็ผมคิดว่าถ้ามองในมุมคนใช้ทั่วไปเนาะ
จ้ะ
ส่วนใหญ่จะพกโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว
แน่นอนและเป็นสมาร์ทโฟนแล้วด้วย
ก็สามารถ อ่าแล้วก็แชร์ตัว hotspot ได้ทุกเครื่องอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยก็รับอ่า
เออ
Wi-Fi จาก hotspot ของมือถือเรามาใช้แทน
เออ
อย่างนี้ก็ก็ถือว่าใช้งานแทนได้
อยากกระนั้นเลยก็ใช้ร่วมกันเสียสิในเมื่อไปด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ อ่าต้องพกอยู่แล้วนะครับอ่าผมคิดว่าเขาคงจะมองในมุมนี้
เอาละฮะ
ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆเนาะ
ครับผม
อ่าพอพอที่จะใช้งานอื่นๆแทนได้
นะฮะคุณผู้ชมครับและทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ด้วยเวลาอันจำกัด
อ่านะครับ ครับผม
นี่คือข้อดีและข้อควรระวังและสิ่งที่น่าสนใจทั้งหมดของ เอช พี Pavilion X สามหกศูนย์ ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับยังไงแล้วตัดสินใจกันนะครับสิ่งที่ดีที่สุดอาจจะไม่เหมาะกับเรา
ใช่
เอาสิ่งที่เหมาะกับเราที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานความชอบหรือไลฟ์สไตล์อะไรก็ตามแต่นะฮะ
อืม ครับ
และเดี๋ยวเทปหน้าครับคุณผู้ชมครับจะมีอะไรที่น่าสนใจพอๆกับ เอช พี Pavilion X สามหกศูนย์ นี้ได้หรือไม่ต้องติดตามกันเองวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเอา
เอาแล้ว
บอกให้พูดช้าๆเอ้า เอายังไงวะเนี่ยเอ้า ตายนะตาย
เออ พูดเลยมึง <laughs> บอกเลย
โอเค
เอา ลากหมามามึง ฮะ เอาโอเค เออ